EP นี้พาทุกคนมาเที่ยวกันที่จังหวัดบุรีรัมย์และสถานที่ที่ออมจะพาทุกคนไปเที่ยวนั่นก็คือ อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง แน่นอนว่านี่เป็นครั้งแรกของออมที่เคยมาที่นี่เลย ของจริงเป็นยังไงไปดูกัน เริ่มแรกเลยนะคะ ทุกคนทางเข้าปราสาทเขาพนมรุ้งเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 ทางเข้ามีทางข้างหลังและทางข้างหน้า อันนี้ทางข้างหลังจะถึงก่อนนะคะ ทางข้างหลังเนี่ยข้อดีก็คือว่าเดินใกล้นะคะ ทุกคนเดินไม่ไกลเดินนิดเดียวก็ถึงตัวปราสาทแล้ว แต่ว่าเพื่อนๆจะต้องเสียค่าจอดรถนะคะ ในการเข้าไปจอด ส่วนถ้าไปทางข้างหน้าเนี่ยไม่ต้องเสียค่าจอดรถเลยค่ะ ฟรี แต่ว่าจะไม่สะดวกตรงที่ว่าอาจจะต้องเดินเยอะกว่าหน่อยนะทุกคนมันจะต้องขึ้นบันได อันนี้แล้วแต่ความสะดวกของทุกคนเลยนะคะ ส่วนออมเลือกไปทางข้างหน้าค่ะ เพราะว่าอยากจะสัมผัสการเดินชมจากข้างหน้าไปถึงตัวปราสาทค่ะ
มีร้านอาหารด้วย วันนี้วันจันทร์คนเลยไม่เยอะเท่าไหร่นะ จอดรถกัน จอดรถตรงนี้แล้วก็เดินขึ้น นี่ตรงนี้ก็เขาก็ขายของ นี่ ทางเข้าชมปราสาท อากาศแบบเย็นๆสบายๆแล้วนะทุกคนตอนเนี้ย วันนี้ไม่มีคนทุกคนแบบคนน้อย อัดคลิปตอนนี้ทุกคนคือวันที่ 16 ธันวานะ วันจันทร์คนยังน้อยแบบน้อยมาก มันเริ่มหอบแล้วนะ เพราะว่าทางเดินนี่มันก็เป็นเนินนิดๆอะพอพ่อแม่แบบ มีที่นั่งพักตลอดทางเลย ไปไหนแล้วล่ะ พ่อกับแม่หายไปไหนเอ่ย
A few moments later.
เดินขึ้นมานิดนึงทุกคนก็จะมาเจอกับนิทรรศการค่ะทุกคนตรงนี้เขาก็จะจัดโชว์ของเก่าที่เอามาจากตัวปราสาทหินเลย แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาดูตรงนี้ก่อนนะคะ ทุกคนเพราะว่าตรงนี้เขาจะปิดเร็วกว่าเวลาทำการของตัวอุทยานนะ
นี่อะไรอะร่องน้ำมนต์คือมีน้ำมนต์ออกมาจากปากอย่างนี้เหรอทุกคน แท่นหินสลักรูปพระกุเวนทรง คชสีห์ อ๋อ อยู่ข้างในนี้เหรอศิวลึงรูปเคารพแทนองค์พระศิวะ อันที่อยู่ในประตู ไปโอเคกลัวตรงนี้มันปิด ตรงนี้ปิดก่อน 4:30 ขึ้นไปดูข้างบน อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง คนไทย 20 ต่างชาติ100
เปิดทุกวันยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ตั้งแต่ 6 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกาเลยค่ะ
ก็คือ อุ้ย ใครอายุเกิน 60 ก็คือเข้าฟรีเลยทุกคนเราเสียแค่20 บาท ชันมากทุกคน คือชัน ตื่นเต้นอะ พ่อกับแม่จะไหวปะนั่น อย่าตกนะ ขั้นบันไดแคบมากเลย ตรงนี้เขาทำเป็นบันไดใหม่แล้ว หอบและ ทุกคน เริ่มเห็นแล้ว โอ้ my god มันสวยมากเลย my god นี่ทุกคน เขาพระวิหารเอ้ยไม่ใช่ ปราสาทเขาพนมรุ้งทุกคนนี่ อยู่ข้างหลังเราเลย
ปราสาทพนมรุ้งเป็นโบราณสถานศิลปะแบบเขมร ซึ่งเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาพราหมณ์อินดูลัทธิไสยวนิกาย ในทางความเชื่อสถานที่แห่งนี้เปรียบเสมือนเขาไกรลาสอันเป็นที่ประทับของพระศิวะ
ซึ่งเดิมทีแล้วเนี่ยชื่อคำว่าพนมรุ้งมาจากภาษาเขมรคำนี้ ที่แปลว่าภูเขาอันกว้างใหญ่
ปรากฏในศิลาจารึกอักษรขอมที่ปราสาทเขาพนมรุ้ง และในจารึกเนี่ยทุกคนก็ยังพบหลักฐานที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือมีการปรากฏชื่อผู้สร้างก็คือนาเรนทราทิตคนนี้เนี่ยมีเชื้อสายราชวงศ์มหิทธรปุระ
นั่น คน
ซึ่งบุคคลผู้นี้มีความเกี่ยวข้องเป็นพระญาติของพระเจ้าสุริยวรมันที่2ที่เป็นผู้สร้างปราสาทนครวัดในประเทศกัมพูชานั่นเอง
ตรงนั้นจะถึงแล้วนะทุกคนที่เขาเรียกว่าสะพานนาคราชอ่ะทุกคน
ตามความเชื่อนะทุกคนสะพานนาคราชเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับว่าเป็นสะพานเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับโลกของเทพเจ้า ความเชื่อในจักรวาลของอินดูเนี่ยสะพานที่เชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับโลกเทพเจ้าก็คือสายรุ้งใช่ไหมทุกคน แต่ในเอเชียตะวันออกและอินเดียเนี่ยมักจะเปรียบรุ้งเป็นนาคหรือว่างูนั่นเอง เพราะฉะนั้นสะพานนาคเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับทางเดินของเทพเจ้านั่นเอง มีทั้งหมด 3 จุดด้วยกัน ตรงนี้คือจุดที่ 1 ใหญ่ที่สุดเลย ตรงนี้คือจุดที่ 2 อยู่ก่อนถึงซุ้มประตูกลางระเบียงชั้นใน และนี่คือจุดสุดท้ายอยู่ตรงหน้าปราสาทประธานเลย ก็คือว่าทั้งหัวสะพาน2คู่นะทุกคนจะเป็นรูปหัวพญานาค5เศียรหันไปทั้งหมด4ทิศ โดยตรงกลางสะพานทั้ง3สะพานเนี่ยทุกคนจะพบกับรอยสลักบนเนื้อหินรูปดอกบัวบาน8กีบ มีการให้ความหมายของดอกบัว8กีบอยู่หลายอย่างด้วยกัน 2 อย่างในนั้นก็คือบางความหมายเนี่ยเขาก็ให้ความหมายกันว่ากีบบัวทั้ง8กีบเนี่ยหมายถึงเป็นยันที่ใช้ในการบวงสรวงแล้วก็ประกอบพิธีเพื่อความสำเร็จใช้ข่มแล้วก็ปราบศัตรูร่วมทั้งป้องกันภัยอันตรายทั้งปวงได้ บ้างก็ว่าจุดตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาล เพราะว่ามีการใช้เครื่องมือวัดเล็งจากกึ่งกลางของดอกบัว แล้วก็ไปยังยอดปราสาทเขาก็จะเห็นว่ามันอยู่ตรงกึ่งกลางปราสาทพอดี หรืออาจจะเป็นจุดกำหนดที่ผู้มาทำการบูชาเทพเจ้าตั้งจิตอธิษฐานขอความคุ้มครองจากเทพเจ้าหรือขอพรอันศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้น
ทางมันจะชันหน่อยนะเนี่ย ต้องเดินระวัง นี่ นี่ ที่เขาบอกว่าเป็นรูเอาไว้ปักธงหรือว่าโคมไฟ อยู่ถัดขึ้นมาจากสะพานนาคราชอะทุกคน นี่ จะมีทั้งสองข้างเลย ของทุก แท่นอันนี้อะทุกคน มีหมดเลย มีทุกแท่นเลย เมื่อก่อน ถ้าเป็นตอนที่แบบเขาทำพิธีนะ เราว่าคงจะแบบสวยแล้วก็ขลังมากแล้วก็น่าจะขนลุกอะ ถึงแล้ว โอ้โห เราเดินขึ้นมาสูงมาก มันจะย้อนแสงนิดนึงนะทุกคน โอ้ my god สวย มีสระบัวข้างบนด้วย 1 2 3 4 เข้าไปดูข้างในกัน แล้วนี้ก็เป็น ลายกลีบดอกบัว
ในปีพุทธศักราช 2428 ปราสาทพนมรุ้งแห่งนี้ก็ได้เป็นที่รู้จักครั้งแรก ในบันทึกของนายเอเตียน เอมอนิเย่ นักโบราณคดีชาวฝรั่งเศส ซึ่งนักโบราณคดีท่านนี้เนี่ย ท่านก็เป็นคนแรกเลยที่สำรวจซากปรักหักพังของอาณาจักรเขมรอย่างเป็นระบบในประเทศกัมพูชา ไทย ลาว และเวียดนาม ต่อมาในปีพุทธศักราช 2449 และ 2472 สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้เสด็จมาที่ปราสาทพนมรุ้ง และต่อมากรมศิลปากรก็ได้ประกาศขึ้นทะเบียนปราสาทพนมรุ้งเป็นโบราณสถานของชาติในราชกิจจานุเบกษาในปี 2478 ในช่วงปี 2503 ถึง 2504 ก็ได้มีการดำเนินการสำรวจปราสาทพนมรุ้งอีกครั้งหนึ่ง และในปี 2514 ก็ได้มีการดำเนินการบูรณะปราสาทพนมรุ้งด้วยวิธีอนาสติโลซิส นั่นก็คือการนำชิ้นส่วนของปราสาทกลับเข้าสู่ตำแหน่งเดิมนั่นเอง ต่อมาก็ได้ทำการเปิดอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งในวันที่ 21 พฤษภาคม พุทธศักราช 2531
ไปดูข้างใน ข้างในก็ มีเป็นงัว เป็นแท่นงัวแบบนี้อยู่ตรงกลางข้างใน อันนี้เป็นโคนาทิน โคนาทินคือพาหนะของพระศิวะ อ๋อ ก็อันนี้ที่เราเห็นในนิทรรศการ ไปดูศิวลึง ดูศิวลึง รอบๆก็ เป็นแบบนี้เลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในส่วนของ ตรงกลางกัน นี่ทุกคนเห็นไหมศิวลึง เดินเข้ามา ตรงนี้จะเป็นรูปแกะสลักของโยคี5ตน นี่ อันนี้ทางข้างหน้านะ ที่ทะลุเข้ามา อันนี้เป็นทางเชื่อมระหว่างห้องข้างหน้า ที่มีโคที่เป็นพาหนะของพระศิวะทุกคน แล้วก็ตรงมา ก็จะเป็นศิวลึงอยู่ตรงนี้เลย ที่เป็นตัวแทนของพระศิวะนะ อันนี้น่าจะเป็นร่องน้ำมนต์ที่เขาบอกกัน นี่น่าจะเป็นทิศเหนือนะ อยู่ข้างใต้เหรอ อ๋อ นั่นไงร่องน้ำมนต์ ชั้นของห้องพระประธานออกมาทางทิศเหนือนะ เจอกับร่องน้ำมนต์ที่ไหลออกมาจากการทำพิธีอ่ะทุกคน ท่อโสมสูตรคือเป็นรางน้ำมนต์ที่ต่อออกมาจากภายในปราสาทประธาน เป็นแบบนี้นี่เอง เข้าไปดูข้างในอีกทีหนึ่ง ห้องนี้น่าเป็นห้องที่กว้างที่สุดแล้วอะ เพราะเป็นปราสาทประธาน ไม่รู้ว่าเมื่อก่อนไอ้ร่องนั้นนะมันมีอะไรอยู่ แต่ว่ามีทั้ง4ทิศเลยนะ โคอะ หันหน้ามาทางนี้เลย ที่เป็นตัวแทนของพระศิวะ แต่ละประตูเนี่ยก็จะมีภาพแกะสลักของพระศิวะอยู่ที่เหนือประตู เป็นภาพแกะสลักพระศิวะที่มีอริยบทที่แตกต่างกันนะทุกคน แล้วก็มันมีความหมายที่แตกต่างกันด้วย ในส่วนนี้เราอาจจะบอกไม่ได้ละเอียดนะ ถ้าทุกคนมาก็มาอ่านได้ เขาก็จะมีเขียนบอกอยู่ทุกจุดเลย จะเป็นแผ่นอย่างเงี้ย แล้วก็อธิบายลักษณะของ รูปแกะสลักของพระศิวะของแต่ละทิศของประตูนะ เดินมาด้านข้างนะทุกคนก็ ตรงนี้ ถ้าเราหันหน้าเข้าหาตัวปราสาทก็คือจะอยู่ด้านซ้าย เป็นแบบนี้ บรรณาลัย อ๋อ ก็คือห้องสมุดทุกคนเอาไว้เก็บคัมภีร์ ข้างใน มันก็จะได้กลิ่นแบบอับๆนิดนึงนะ ก็ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วนะทุกคนก็คือเป็นโล่งๆอย่างนี้เลย เก่ามาก มีหน้าต่าง1บาน แล้วก็มีอันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน ตรงนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้คือเคยเป็นทางเดินโบราณ ทางเดินโบราณเข้าปราสาทนะทุกคน เนี่ยที่ยังหลงเหลืออยู่ เราไปดูข้างหลังกัน สวยมาก นู่น ออกไปทาง ทิศ น่าจะเป็นทิศตะวันตกหรือเปล่านะทุกคน น่าจะเป็นทิศตะวันตก ที่เขารอดู แสง ออกพระอาทิตย์ตกที่ลอดผ่านประตูอะทุกคนคือตรงนี้แหละ ก็คือยืนดูจากข้างนอกนู้นเลย น่าจะเป็นทิศตะวันตกแน่นอนทุกคน ตอนนี้แยกตัวมาเดินคนเดียว <laughs> เพราะว่าพ่อกับแม่เคยมาแล้ว เราก็มาดู มืด ตรงนี้แบบมืดแบบมืดเลย นี่ทะลุออกมาแล้ว อ๋อ มาออกทางหลัง นี่ทะลุมาออกข้างหลัง คือ มาโผล่ลานจอดรถข้างหลังที่ตอนแรกเราหลง จะขับเข้าทางหลังแน่เลยทุกคนนี่
จากที่อ่านทำความเข้าใจมานะทุกคนก็คือว่าปราสาทพนมรุ้งเนี่ยสร้างจำลองที่ประทับขององค์พระศิวะมาตามความเชื่อก็คือว่าพระองค์เนี่ยมีที่ประทับอยู่บนเขาไกรลาสใช่ไหมทุกคนเขาเนี่ยเลยสร้างปราสาทแห่งนี้ขึ้นมาบนยอดเขาให้เหมือนกับการจำลองที่ประทับขององค์พระศิวะไว้บนโลกของมนุษย์ นอกจากนั้นเนี่ยยังพบข้อความในจารึกที่พบในปราสาทพนมรุ้งอีกด้วยที่แสดงให้เห็นว่าที่แห่งนี้เนี่ยเป็นเทวสถานบนเขาพนมรุ้งแล้วก็เป็นที่ประดิษฐานรูปเคารพหรือว่าศิวลึงที่เราพาเพื่อนๆไปดูกันมาเมื่อกี้ และเทวสถานแห่งนี้เนี่ยยังมีอาณาเขตที่กว้างขวาง มีที่ดินที่พระเจ้าชัยวรมันที่ 5 ถวายแล้วก็ซื้อให้กับเทวสถานอีกด้วย จากหลักฐานเนี่ยก็ได้มีการกล่าวว่าปราสาทประธานเนี่ยสร้างขึ้นในสมัยนเรนทราทิต เอาเป็นว่าท่านเนี่ยเป็นคนที่ได้รับความดีความชอบ เป็นที่ไว้วางพระราชฤทัย จนได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ปกครองเมือง แต่ว่าต้องอยู่ภายใต้อำนาจของราชวงศ์มหิทธรปุระ ท่านเนี่ยก็ได้สร้างปราสาท แล้วก็สิ่งเคารพบูชาต่างๆมากมาย ที่แสดงให้เห็นถึงว่าสถานที่แห่งนี้เป็นเทวสถาน ที่เป็นเทวาลัยของพระศิวะ นอกจากนี้ยังปรากฏพบข้อความในจารึกที่แสดงให้เห็นว่าท่านนเรนทราทิตเนี่ยได้สร้างปราสาทแห่งนี้ขึ้นเพื่อประดิษฐานรูปเคารพของตนเองอีกด้วย สาเหตุที่ท่านสร้างรูปเคารพของตัวเองเนี่ยก็เพื่อว่าเตรียมไว้สำหรับการเข้าไปร่วมกับเทพที่ทรงนับถือหลังจากสิ้นพระชนม์ ด้วยความเลื่อมใสทางศาสนาอันแรงกล้าของท่านนะคะทำให้ต่อมาเนี่ยท่านก็ได้ออกบรรพชาติถือองค์เป็นนักพรตจวบจนวาระสุดท้ายของชีวิตเลยค่ะ
บ๊ายบาย
ตึงตึงโอ้ ดูตัวนี้
One eternity later.
นี่ตอนนี้เราถึงที่พักที่บุรีรัมย์แล้วมานอนในเมือง แล้วก็มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ชายสี่ ชายสี่หน้าโรงแรม ตรงนี้อยู่ติดกับ วงเวียนของเมืองบุรีรัมย์นะ แล้วก็มีเซเว่นอีเลฟเว่น ตรงโน้นก็จะเป็นร้านอาหารด้วย ตรงโน้น
ขาวต้มยำ
น่ากินมาก
หอมต้มยำเวอร์ อร่อย
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวจบคลิปตรงนี้ก่อนนะคะทุกคนขอบคุณที่รับชมกันมาจนจบคลิปนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วย แล้วเจอกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย